ผมนักล่าแห่งบ้านดงครับ นักล่าแห่งบ้านดงครับ วันนี้ปลูกแล้วนะครับ ถั่วครับ นี่ครับ ปลูกแล้วนะครับ นะครับ พันธุ์ลูกผสมนักล่าครับ ลงมือปลูกแล้วนะครับ นี่ครับ ตับแรกเลยผมที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆถามว่า ปลูกยังไง ไม่ให้ใบเหลืองและมียาอะไรไหมวิธีไม่ให้ใบเหลือง ผมไม่มียารักษา ใบเหลืองครับ ส่วนมากผมปลูกไม่เคยเจอใบเหลืองนะครับ เหตุผลที่ว่าผมไม่เคยปลูก เจอใบเหลืองเพราะยังไง ผมไม่เคยปลูกในที่ลุ่มต่ำครับ เนี่ย ที่ตรงนี้ผมเช่าเขาเพราะว่าเหมาะมากครับ เป็นที่ประมาณ 45 องศาครับ ทางนู้นสูงนิดหน่อยแล้วน้ำจะไหลผ่านเลยครับ แล้วเขาก็จะไม่มีน้ำขัง ใบก็จะไม่เหลือง อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ แบบอื่นผมไม่รู้ว่าท่านปลูกในพื้นที่แบบไหนทำไม โรคอะไรถึงใบเหลือง โดยเฉพาะผมถ้าตรงไหนที่น้ำขังก็มีใบเหลืองเหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นที่ลุ่ม หรือเราปรับแต่งพื้นดินไม่ดีนะครับ นะครับ ดูอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ ลูกผสมนักล่าครับ ดูนะครับ เนี่ยกำลังขึ้นร่องนะครับกำลังขึ้นร่องครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ดูครับ ในขณะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ทำไมถึงว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วทำไมถึงดูดี และดูออกสวยแล้วก็ออกงามอย่างนี้ครับ มีเนี่ยผมให้ดูครับเห็นไหมครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆครับว่า การปลูกพืชเราต้องหมุนเวียนครับ ปีที่ผ่านมานี่ผมปลูก มันสำปะหลังนะครับเนี่ยครับ มันหัวมันสำปะหลังครับ เสร็จแล้วผมก็ เอาลงพอถึงฤดูผมก็ นะครับ ก็เปลี่ยนครับ แล้วก็จะทำให้โรคมันน้อยครับ ถ้าเราปลูกแต่ที่เดิมๆมันก็จะไม่ได้ผลอะไรมากมายนะครับ ต่อให้เอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนก็เหมือนเดิมฮะ อย่างเพื่อนเห็นผมในคลิปโอ้ดกยาวสวย แต่เพื่อนเอาไปปลูกที่ลุ่มต่ำที่เดิมๆเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ มันก็จะไม่ได้อะไรเลยครับ ถึงได้ก็ได้น้อยครับ เนี่ยครับ คือวิธีแก้ของผมนั่นก็คือการ ยกร่องเนี่ยครับ ดันร่องขึ้นอยู่ประมาณ 20 เซนจากพื้นนะครับ โดยใช้จอบครับ ใช้จอบเป็นตัวดันฮะเนี่ยที่ผมใหม่ๆเห็นดินดำๆผมก็ทำมาเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ วิธีแก้ครับ คือต้องหาที่ใหม่ๆที่ปลูกครับ ถึงจะได้ผล เนี่ยเหมือนที่ผมบอกผมให้ดูนะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมจะให้ดูปุ๋ยที่ผมยังไม่ได้ขึ้นร่องครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปุ๋ยหว่านวันนี้ครับ นะครับ เมล็ดปุ๋ยนะครับกำลังหว่านวันนี้ครับ แต่ถั่วเนี่ยสวยแล้วนะครับ เนี่ยครับ คือปีที่ผ่านมาเนี่ยผมลงมันครับ ตอนนี้ผมเอามันออกก็ลงถั่ว เขาก็เลยแมลงก็ไม่มีครับเพราะว่าเขาไม่มีที่ให้กินเขาก็ย้ายไปที่อื่น กว่าเขาจะมาค้นพบ เราก็ มี การป้องกันแล้วนะครับก็กว่าเขาจะระบาดหรือกว่าเขาจะ ขยายพันธุ์หรือ ก็ทำให้ถั่วเราเสียน้อยมากครับเพราะว่ากว่าเขาจะมานะครับ นี่ครับวิธีการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายครับ ยา ช่วยได้ไม่เยอะครับเท่ากับเคล็ดลับที่เรารู้นะครับยาก็ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับเพื่อนที่อยากได้เมล็ดครับตอนนี้ลงแล้วนะครับ พันธ์ลูกผสมนักล่านะครับ ประมาณนี้ครับ ได้ลงมือแล้วนะครับ